รถใหม่ต้องพ่นกันสนิมด้วยเหรอ คำถามนี้นะครับผมเจอบ่อยมากเลยนะครับ ก็ลูกค้าถามมาเยอะครับว่ารถออกรถใหม่เนี่ยต้องพ่นกันสนิมด้วยไหมรถยังใหม่อยู่เลยยังไม่เป็นสนิมเลยต้องพ่นด้วยไหม เดี๋ยววันนี้พามาดูกันครับครับนี่ก็เป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับจากศูนย์นะครับ อันนี้เป็นรถใหม่เลยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆก็ประมาณนี้เลยครับ จะเป็นพื้นขาวๆนะครับ นี่ครับ และจุดที่สำคัญเลยครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ จุดเชื่อมจุดอาร์คจุดรอยต่อต่างๆนะครับ ที่จะเป็นสนิมบ่อยๆนะครับ นี่ครับ จุดนี้เลยครับ เดี๋ยวถ่ายดูอีกฝั่งนึงครับ นี่ครับ จุดนี้เลยครับ ที่จะเป็นสนิมกันให้เห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นพื้นเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกนิดครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็แบบนี้เลยครับ นี่ครับ จุดเชื่อมจุดอาร์คจุดรอยต่อต่างๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะครับ อันนี้ถ้าว่าปล่อยไว้ครับ ยังไงก็เป็นสนิมครับ ผมกล้าพูดเลยครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากพ่นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากพ่นเสร็จแล้วครับ นี่ครับ งานของเราก็แบบนี้เลยครับ หลังจากพ่นเสร็จแล้วนะครับ อันนี้พ่นแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้พ่นไปหลายรอบนะครับ พ่นแบบนี้แล้วเราก็สบายใจได้ครับ ว่าอนาคตก็จะไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ครับ ป้องกันไว้ครับ ครับให้ดูภาพรวมนะครับ หลังจากพ่นเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ งานของเราก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ จุดสำคัญต่างๆ เราก็จะไม่พ่นนะครับ ท่อไอเสียนะครับ ปั๊มเบรกนี่เราก็จะไม่พ่นนะครับ งานเราต้องสวยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพ่นตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ ให้ดูรายละเอียดครับ เป็นงานเนียนๆเลยนะครับ เหมือนจากศูนย์เลยนะครับ ครับกับคำถามที่ว่านะครับ ว่ารถใหม่ควรจะพ่นกันสนิมเลยไหมก็ถือเป็นคำตอบที่ดีนะครับ ผมว่ารถใหม่ครับ ควรที่จะพ่นไว้ครับ ดีที่สุดแล้วครับ ป้องกันไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ดีฝ่าให้เป็นสนิมไปแล้ว แล้วเรามาพ่นทีหลังอันนี้ครับ ผมว่าก็ไม่แนะนำนะครับ ครับก็เตรียมส่งรถลูกค้าแล้วครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามหรือว่าจองคิวเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ